จอมมารใกล้ตาย เกลือ หัวร้อน เลเวล เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ตอนที่ สองร้อยสอง
คำเตือน ช่องนี้อาจมีเนื้อหาที่รุนแรง อาจจะมีเนื้อหาล่อแหลมบ้าง เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ ถ้าชอบก็กดปุ่มใต้คลิปด้วยนะครับ อย่ากด report นะครับ ฮ่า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 ขอบคุณครับ
<laughs> อากาศแถวนี้ช่างดูสดใสสักจริงๆ อึก อึก โอ้ย เอ๋ แม่นาง เหตุใดกัน ทำไมเจ้าถึงต้องมานั่งคุกเข่าอยู่ที่แห่งนี้ด้วย ตาแก ที่นี่ไม่ใช่ที่สำหรับขอทานหรอกนะ ที่แห่งนี้ก็คือศาลาจินถิงซาน ถ้าหากเจ้ายังรักชีวิตอยู่ ข้าคิดว่าเจ้าควรจะรีบหนีออกไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุดจะดีกว่านะ อ๋อ ที่นี่ก็คือศาลาจินถิงซานอย่างนั้นเหรอ แล้วทำไมตัวเจ้าถึงไม่เกรงกลัวมันเลยล่ะ แล้วทำไมข้าจะต้องกลัวด้วยล่ะ ข้าต้องการที่จะเข้าร่วมกับศาลาจินถิงซานแห่งนี้ให้ได้ ทุกๆคนที่อยู่บนโลกใบนี้ ทุกคนต่างก็เกรงกลัวศาลาจินถิงซานที่แสนจะชั่วร้ายนี้กันทั้งนั้นแหละ ทุกๆคนล้วนแล้วแต่ทำทั่วทุกวิถีทางเพื่อที่จะ <coughs> อยู่ให้ห่างจากที่แห่งนี้ เจ้านี่มันช่างน่ากันซะจริงๆ นึกยังไงถึงจะเข้าไปอยู่กับพวกจอมวายร้ายในศาลาจินถิงซานได้ล่ะเนี่ย ตัวข้าในตอนนี้ไม่มีที่ให้ไปอีกแล้ว แล้วทำไมข้าจะต้องบอกเรื่องพวกนี้กับขอทานเช่นเจ้าด้วยกันล่ะ เจ้าน่ะควรไปให้ไกลจากที่แห่งนี้ได้แล้วนะ ถ้าหากว่ามีคนลงมาจากภูเขาและฆ่าเจ้า เมื่อถึงตอนนั้นอย่าหาว่าข้าไม่เตือนก็แล้วกัน แน่ แม่นางน้อย เจ้าน่ะดูเป็นคนจิตใจดี เจ้าน่ะใจดีกับข้าซะจริงๆ ข้าขอแนะนำอะไรเจ้าสักอย่างหนึ่งนะ ตัวเจ้าน่ะไม่เหมาะสมกับศาลาจินถิงซานแห่งนี้หรอก อึก อึก <coughs> อึก ตาแก่นี่ กินเหล้าตอนนี้มันคละคลุ้งไปทั่วหมดแล้ว ข้าจะเข้าร่วมกับศาลาจินถิงซาน และมันเกี่ยวอะไรกับเจ้ากัน เจ้านี่มันช่างยุ่งไม่เข้าเรื่องซะจริงๆ แม่นางแม่นาง คุยกับข้าหน่อย อะไรอีก ทำไม ทำไมเจ้าถึงต้องอยากที่จะเข้าร่วมกับศาลาจินถิงซานกันล่ะ ข้าไม่มีที่อื่นให้ไปแล้ว คำพูดของนางมันทำให้ข้าอดคิดถึงเรื่องของตัวเองไม่ได้ ไม่มีที่ให้ไปอย่างนั้นหรอ โลกทั้งใบนี้เปรียบเสมือนกับบ้านของข้า มีท้องฟ้าเป็นผืนผ้าห่ม มีพื้นโลกเป็นเหมือนกับเตียงนอน ข้าหาเลี้ยงชีพของข้าด้วยการขอทาน มันก็จริงแล้วนะ เจ้านั้นเป็นเพียงแค่หญิงสาวตัวคนเดียว เจ้านั้นคงไม่สามารถที่จะใช้ชีวิตแบบข้าได้ ใช้ชีวิตไปวันๆระเหเร่ร่อนไปเรื่อยๆย้ายยังอีกที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่งไม่จบไม่สิ้น แม่นาง ที่นี่คือภูเขาของศาลาจินถิงซานสินะ ท่านผู้เฒ่า ได้โปรดเถอะนะ อย่ามารบกวนข้าอีกเลย ได้โปรดท่านไปที่อื่นเถอะ ไม่ ข้าจะไม่ไปไหนหรอกนะ อ้าวอ้าวอ้าวหมดซะแล้วฮ่าชีวิตที่ไม่มีสุรา ก็เหมือนกับเป็นชีวิตที่ขาดสีสัน ช่างน่าเบื่ออะไรเช่นนี้ ตาแก่นี่ไม่เพียงแต่เป็นขอทานเท่านั้น เขายังติดสุราอีกด้วยสินะ ช่างน่าสิ้นหวังซะจริงๆ ข้าละสงสัยจริงๆ ว่าข้างในศาลาจินติงซานจะมีเครื่องดื่มรสเลิศหรือเปล่า เอ๊ะ นั่นเขา เขาคิดจะทำอะไร เห็นทีข้าคงจะต้องเข้าไปดูด้วยตัวเองซะแล้วล่ะ ถ้าหากข้าได้พบกับสุราชั้นยอด บางทีข้าอาจจะหลุดพ้นจากชีวิตที่แสนน่าเบื่อแบบนี้สักทีก็เป็นได้ หรือว่าคนคนนี้เขาเป็นยอดฝีมือที่ปิดบังความแข็งแกร่งอยู่ เป็นไปได้ไหม ที่คนคนนี้สามารถทำลายม่านพลังของศาลาจินถิงซานได้ ย่าย่าโอ้ย โอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บจริงๆจมูกข้าเจ็บโว้ยเจ็บโว้ย แล้วทำไมเจ้าถึงต้องทำร้ายตัวเองแบบนั้นด้วย ในขณะนั้นเองก็ได้มีผู้ฝึกยุทธหญิงคนหนึ่งได้ออกมาจากม่านพลังของศาลาจินถิงซาน ท่านรุ่ยมู่เซิงได้ฝากข้อความมาบอกว่า ในตอนนี้ท่านอาจารย์กำลังเก็บตัวฝึกฝนตัวเองอยู่ เขาจะไม่ได้ออกมาพบกับเจ้าแน่ๆ เพราะแบบนั้นเจ้าควรจะไปซะดีกว่า พี่สาว ได้โปรดท่านรับฝากข้อความของข้าไปทีเถอะนะ โปรดบอกไปว่าหัวหูจริงคนนี้จะไม่ไปไหน จนกว่าตัวข้าจะได้ถูกการยอมรับจากศาลาจินถิงซาน ทำไมเจ้าถึงต้องทำแบบนี้ด้วย ได้โปรดช่วยข้าทีเถอะนะ พี่สาวฮ่าช้าก่อน คือว่าข้าอยากที่จะดื่มฮะพวกเราไม่มีสุราให้กับเจ้าหรอกนะ ใส่หัวไปได้แล้วหืมเหตุใดสาวน้อยคนนี้ถึงได้ดุร้ายแบบนี้กันล่ะเนี่ย แล้วก็เจ้า ใส่หัวไปได้แล้ว ถ้าหากท่านอาจารย์พูดว่าไม่รับเจ้า ยังไงเขาก็ไม่มีทางรับเจ้า ข้าเต็มใจที่จะรออยู่ที่นี่ ถ้าเช่นนั้นเจ้าก็รอไปก็แล้วกัน พวกเรากลับไปกันเถอะ น้ำหยดลงหินทุกวันหินยังกร่อน ข้าตัดสินใจแล้ว ข้าจะรออยู่ที่นี่ต่อไป ตอนนี้ข้ารู้สึกเหนื่อยจริงๆ เห็นทีข้าคงจะต้องงีบหลับก่อนที่จะออกเดินทางซะแล้วสิ สามวันต่อมา
เอ็ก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 
ศาลาจินถิงซาน ข้ารู้สึกได้อย่างชัดเจนว่ามีพลังวิเศษที่มาจากเคล็ดวิชาสอนสวรรค์นี้หลั่งไหลเข้ามาในตัวข้า หลังจากที่ข้าทำความเข้าใจมานับครั้งไม่ถ้วน ในที่สุดข้าก็เข้าใจวิธีการฝึกฝนมันแล้ว การทำความเข้าใจเคล็ดวิชาสอนสวรรค์ได้ มันก็คล้ายคลึงกับการรับรู้พลังลมปราณ การที่ได้รับพลังวิเศษนี้มา มันก็คล้ายกับการดูดซับพลังลมปราณ ก่อนที่จะรวบรวมมันจนกลายเป็นพลังและปล่อยออกไป ถึงแม้ว่าจะคล้ายคลึงกัน แต่ดูเหมือนว่าพลังนี้เองจะพิเศษกว่าพลังทั่วไปอย่างเห็นได้ชัด ข้ายังจำพลังแห่งเสียงที่ได้ปล่อยไปในเมืองอันยางได้เป็นอย่างดี สิ่งที่ถือว่าเป็นอุปสรรคสำหรับข้า นั่นก็คือตัวข้าสามารถใช้มันได้เพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้น นับตั้งแต่ที่ข้าทำความเข้าใจเคล็ดวิชาสอนสวรรค์มาอย่างเนิ่นนาน ช่างมันเถอะช่างมันเถอะ เลิกคิดฟุ้งซ่าน ในตอนนี้การคิดถึงเรื่องนั้นไปมันก็ไม่ได้มีความหมายอะไร ข้าจะต้องทำความเข้าใจในเคล็ดวิชาสอนสวรรค์ต่อไปเพียงเท่านั้น ไม่มีความทรงจำใดๆรวมถึงประสบการณ์อะไรต่างๆที่สามารถช่วยข้าได้เลย ตอนนี้ข้ามีแต้มบุญเหลืออยู่ หกพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ แต้ม และมีค่าโชคดีอยู่ถึง แปดสิบเก้า แต้ม ครั้งแรกที่ข้าใช้ความโชคดีไป ตอนนั้นข้ามี สามสิบสาม แต้ม ครั้งที่สองข้าใช้ความโชคดีตอนที่มีอยู่ หกสิบหก แต้ม ถ้าหากว่าคิดตามหลักคณิตศาสตร์ที่ข้าติดศูนย์ตอนที่เรียนมัธยมแล้วก็ บางทีครั้งที่สามข้าอาจจะต้องใช้ค่าความโชคดีอยู่ที่ เก้าสิบเก้า แต้มสินะ
ค่าความโชคดีคงเหลือ แปดสิบเก้า แต้ม
เอาล่ะ สุ่มรางวัล
ติ๊ง ท่านได้ใช้แต้มบุญไป ห้าสิบ แต้มในการสุ่มรางวัล ขอบคุณที่ใช้บริการ ท่านได้เกลือ ค่าความโชคดีบวกหนึ่ง
สุ่มรางวัล
ท่านได้เกลือ ค่าความโชคดีบวกหนึ่ง
สุ่มรางวัล
ท่านได้เกลือ ค่าความโชคดีบวกหนึ่ง
สุ่มรางวัล
ท่านได้เกลือ ค่าความโชคดีบวกหนึ่ง
สุ่มรางวัล
ท่านได้เกลือ
สุ่มรางวัล
ท่านได้เกลือ
สุ่มรางวัล
ท่านได้เกลือ
ครั้งต่อไปนี่แหละ ครั้งที่เก้าสิบเก้า สุ่มรางวัล
ท่านได้เกลือ
โอ้ย ใจเย็นไว้ ใจเย็นไว้ ใจเย็นเย็น โชคดีที่ร่างกายของข้ามันต้านทานการได้เกลือมาแล้วเยอะแยะ ดีนะ ที่ข้าทำใจไว้แล้วบ้าง ดูเหมือนว่าหลักการทางคณิตศาสตร์ที่ข้าติดศูนย์ตอนมัธยมจะใช้ไม่ได้สินะ ไม่ไม่ไม่ ฉันไม่ยอม ฉันไม่ยอมหรอกโว้ย มันจะเกลืออะไรนักหนา จะเกลืออะไรนัก น้อย สุ่มรางวัล
ติ๊ง ท่านได้ใช้แต้มบุญไปห้าสิบแต้ม ค่าความโชคดีตอนนี้ถึงหนึ่งร้อยแต้ม ท่านได้รับการ์ดกรงผนึกกักขังชมใหม่ห้าได้รับการ์ดฉุกเฉินชมใหม่ห้าได้รับการ์ดพลังชีวิตห้า คำอธิบาย การ์ดกรงผนึกกักขังชมใหม่ อัตราการใช้งานสำเร็จ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีขาย การ์ดรักษาฉุกเฉินชมใหม่ อัตราการรักษา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีขาย
ถ้าคำนวณตามหลักคณิตศาสตร์ตอนมัธยม ค่าความโชคดีของข้าหนึ่งร้อยแต้ม ข้าจะต้องใช้แต้มบุญไปทั้งหมด ห้าพัน แต้ม ใช้ ห้าพัน แต้มแลกมากับของเหล่านี้ ถ้าหากว่าข้าไม่เก่งคณิตศาสตร์ ข้าก็คงคิดว่าได้รางวัลก้อนโตไปแล้ว เอาเถอะ อย่างน้อยข้าก็รู้สึกว่าข้าไม่ขาดทุน ข้ารู้สึกพอใจกับการ์ดชมใหม่นี้เหมือนกันนะเนี่ย การ์ดพวกนี้ยังไม่สามารถที่จะหาซื้อได้อีกด้วย แต่ว่านะ ใช้ค่าโชคดีไปถึงหนึ่งร้อยแต้ม มันน่าจะมีอะไรที่พิเศษพิเศษกว่านี้สิ พอแค่นี้ก่อนก็แล้วกัน เดี๋ยวคราวหน้าค่อยมาสุ่มรางวัลกันใหม่ ท่านอาจารย์ เยี่ยนซานมาที่นี่เจ้าค่ะ อืม ไม่ได้เห็นไม่กี่ตอน ทุกคนคิดเหมือนกันไหม เจ้าเย่นี่ใหญ่ขึ้นหรือเปล่า <laughs> หรือว่าแอดคิดไปเองนะ <laughs>
สนับสนุนค่าแปลขยะแก้เจ็บคอบรูเนตศูนย์ แปด สอง หก สี่ เจ็ด สอง เจ็ด เจ็ด แปด ขอบคุณมากนะขอรับ